คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ แต่งงานกับแม่ตัวเองครับ ถ้าใครได้ยินตำนานนี้นะครับ ยอมโดนสฟิงค์กินดีกว่านะครับ ดีกว่ามาแต่งงานกับแม่ตัวเอง ไม่มีใครนะครับที่ไม่รู้จักสฟิงค์ต้องเคยได้ยินอยู่แล้ว ส่วนมากนะครับเราจะได้ยินอยู่ในนิทานกรีก จะมีใบหน้านะครับ แล้วก็ทรวงอกเป็นของผู้หญิง ท่อนล่างเป็นสิงโต แล้วก็มีปีกเป็นอินทรีครับ นิสัยนะครับก็จะดุร้ายก้าวร้าว แล้วก็ทรยศหักหลังครับกระหายเลือดแล้วก็กินคนครับ หรือว่าถ้าเป็นสฟิงค์ในอียิปต์นะครับ ก็จะเป็นมนุษย์ผสมสิงโต มีเขาที่คางครับ หน้าผากก็จะมีงูจงอางนะครับ แผ่แม่เบี้ย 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 แผ่แม่เบี้ยคำถามของตีนะครับก็คือใครเคยได้ยินเรื่องสฟิงค์มาบ้างไหมก่อนหน้านี้คอมเมนต์แล้วก็เล่าถึงให้ฟังหน่อยนะครับว่าแตกต่างจากตำนานที่ตีเคยได้ยินหรือเปล่านะครับโอเคครับตอนเช้าเดิน4ขาตอนสายเดิน2ขา แล้วก็ตอนเย็นนะครับเดิน3ขาคำถามจากสฟิงค์ตำนานก็คือจะมีตัวเอกชื่อเอดิปุสนะครับสฟิงค์ได้ถามคำถามนี้ให้กับเอดิปุสนะครับ ถ้าตอบผิดจะโดนกินนะครับปลอนะครับสฟิงค์ในตำนานเรื่องนี้หลงไหลในรูปลักษณ์ของบุรุษมากนะครับ ก็คือจะบินเข้าไปเกาะแล้วก็ถามคำถามครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็คือจะโดนจับกินนั่นเองนะครับคำตอบของเอดิปุสก็คือมนุษย์ครับ ตอนเช้าเดินสี่ขาคือเด็กครับที่กำลังฝึกคลาน ตอนสาย2ขาก็คือมนุษย์นี่แหละครับ ช่วงที่เราเติบโตขึ้นแล้วนะครับ ส่วนตอนเย็นนะครับ เปรียบเทียบได้เลยกับตอนที่เราแก่ชราแล้วเราก็ใช้ไม้เท้านะครับ เดินด้วย นั่นหมายความว่าก็คือเราใช้3ขาเดินนั่นเองนะครับ เมื่อสฟิงค์ได้ยินคำตอบนะครับ สุดท้ายก็คือเจ็บใจครับ บินขึ้นไปบนฟ้านะครับ แล้วก็ดิ่งสู่พื้นดินนะครับ ให้ตัวเองตาย แต่ตอนจบของตำนานนะครับ มันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นนะครับ ถือว่ามันเป็นความจริงที่โหดร้ายได้เลยนะฮะ สุดท้ายเอดิปุสครับก็ได้ถูกเชิญไปเป็นพระราชาของเมืองนั้นนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอนะครับว่าให้แต่งงานกับราชินีที่เป็นแม่ม่ายชื่อโจคาสตาครับ สุดท้ายครับได้แต่งงานแล้วก็โจคาสตาได้เป็นราชินีแล้วนะครับ ความจริงก็ปรากฏครับโจคาสตานะครับคือมารดาของเอดิปุสนั่นเอง ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ แต่งงานกับแม่ตัวเองครับ ถ้าใครได้ยินตำนานนี้นะครับ ยอมโดนสฟิงค์กินดีกว่านะครับ ดีกว่ามาแต่งงานกับแม่ตัวเองคำถามของสฟิงค์นะครับมันจะเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากหนึ่งชั่วอายุคนนะครับจำ point ตรงนี้ไว้ดีๆคำถามของสฟิงค์นะครับคำตอบก็คือมนุษย์ถูกไหมครับ เวลาของเราทุกคนนะครับหนึ่งชั่วอายุคนผ่านไปเร็วมากครับ เมื่อเปรียบเทียบกับคำถามสฟิงค์นะครับคือเวลา1วันเช้าสายแล้วก็เย็นนะครับ เวลาจะผ่านไปรวดเร็วมากนะครับ เท่ากับ 1 วัน ตอนที่เราเดิน4ขานะครับ ก็คือเป็นช่วงที่เป็นทารก เวลาจะสั้นมาก เมื่อเราโตถึงเดิน2ขาได้นะครับ ระหว่าง2ขาเปรียบเทียบกับคำถามสฟิงค์ก็คือช่วงสายถูกไหมครับจนถึงตอนเย็น นั่นหมายความว่าช่วงที่เราเดิน2ขาได้ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นจนเข้าสู่ช่วงวัยกลางคนนะครับ แล้วก็คือเดิน2ขาก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเย็นนะครับ ก็คือ ช่วงที่เรามี3ขานั่นเองตอนที่เราแก่ชราแล้วอะครับตีอยากให้คิดครับช่วงเวลาที่เรายังมี2ขาเดินอยู่มีมือ2มืออยู่นะครับมีอะไรที่เราคิดเราไม่ได้ลงมือทำไหมความต้องการของเราจริงๆคืออะไรตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่บนความคิดเห็นของคนอื่นหรือเปล่าแต่อยากให้คิดครับก่อนที่เราจะเลยช่วงเวลาเย็นไปคือหลับไม่มีวันตื่นครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ตีด้วยนะครับบายไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ